นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในงาน
กว่า กระทาง
บุญกฐินบ้านหนองบัวแหละนี่
ทาง ที่พี่น้องนะครับ
ผู้ข้าก็บ่เคยบ่เคยมาจักเทื่อได้มื้อนี้เป็นงานแรกได้
สายบุญสายกฐินนะครับก็จะได้
ได้มาบริเวณงานบุญกฐิน
เดินทางกันมาแล้วกับมื้อนี้นะครับก็ได้
บ้านหนองบัว มื้อนี้มื้อเริ่มงานภายในมื้อแลงนี่สิมีหมอลำซิ่งเขาเจ้าเว้าได้มื้อแลง
กับพี่น้องนะครับกะลำเป็นขบวนต้อนรับ
ถามเขาเจ้าเมื่อกี้นี่ว่ามื้อแลงมีหมอลำซิ่งไง
นะครับกับพี่น้องนางรำ นะครับพี่น้องนางรำกับมา
นี่คือภาพบรรยากาศ ในวัดวาอาราม
ซอยนะครับกะลายหมู่บ้าน
บ้านหนองบัวและมื้อนี้งานบุญกฐินเพิ่นได้
นะครับก็มีดี
เขาเจ้ากำลังประดับประดาอยู่ได้
สินจางเผื่อเพิ่นมาโดยใจ
ผู้ข้าบ่าวทองคำผสมก็ได้
นะครับเดี๋ยวมาร่วม
เอาภาพบรรยากาศในวัดวาอาราม
บุญร่วมต้อนรับ
บ้านหนองบัว
พี่น้องชาวกฐิน
มาให้เบิ่งมาให้ชมนี่ภาพบรรยากาศตอนเช้าได้พี่น้องเอ้ย
ของบ้านเฮานะครับกับ
มะพร้าวเพิ่นก็ห่อตะโทษได้อ้อยเพิ่นก็นี่
นางรำเพิ่นกะ เกือบเมื่ออำเภอเต่างอยเพิ่นเยอะมาซอยก็แล้วก็เยอะมาซอยบ้านหนองบัวเยอะมาร่วมบุญ
นี่อ้อยมะพร้าวได้ สงสัยมะพร้าวหอมเบิ่งแล้วพี่น้องนี่ มะพร้าวหอมมะพร้าวหอม ในงานบุญกฐินต้องขาดบ่ได้มะพร้าวมะกล้วย
นะครับ พี่น้องก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
มากัน มะฮุ่งไว้โอ้มีบ่ได้
แล้วก็ผู้มาร่วมทำบุญนะครับกนางสมหวังงอยป่าพัน
นี่คือภาพบรรยากาศในงาน วัด บ้านหนองบัวงานบุญกฐินเพิ่น
พร้อมครอบครัวนะครับ หนึ่งร้อยบาท
ผู้ข้าก็
นางกุหลาบทองคำชมพูพร้อมครอบครัว
มางานแรกได้มื้อนี้ มาบริเวณ วัดวาอารามบุญบ้าน บุญกฐินบ้านหนองบัว
หนึ่งร้อยบาท นางสมบูรณ์ปัญญาใส พร้อมครอบครัว
นี่ก็คือภาพบรรยากาศในงานเพิ่นนะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับกับพี่น้องตามรายนามนี้
เห็นหมาก
ที่มาร่วมทำบุญนะครับก็ขอให้จงมีแต่
พร้าวหมากกล้วยได้ผู้ ขาดบ่ได้คือต้นกล้วยมะพร้าวในงานบุญกฐิน
มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าใดความไข้อย่ามี
วัดบ้านหนองบัว
คิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับทำมาค้ากินทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีพระยืนนะผู้เจ้าเทินแต่พระยืนก็มีในวัดบ้านนี่
โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี
พระยืนก็มีนะเจ้าเทินผ้าขาวผ้าขาว
นะครับ
นั่นคือพระพระยืนนะพระยืนบ้านหนองบัวแล้ว
กับกับที่นี้พี่น้องนะครับก็มาร่วมทำ